คุณผู้ชม ดู คลิปอื่นๆ ยอดวิวมันต่ำมาก เนี่ย ล่าสุดก็คอมโบ คลิปอื่นๆ ยอดวิวอย่างต่ำ แล้วพอตัดไปที่ไอคลิป เอ่อ Funky Friday อัน อันสุดท้าย สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รอบสุดท้ายที่เล่น กับรอบแรกที่เล่นอยู่ไหนเนี่ย อ้าว รอบแรกที่เล่น สามร้อย เอ้ย รอบแรกที่เล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะ โห แปดร้อยสอง รอบแรกที่เล่น พอคลิปอื่น ยอดวิวหายทันตา โอ้ อยากเห็นปวดมือขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวจัดให้ มา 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 ความทรมานคือความชอบของคนดูนี่เอง มา ในเมื่อความทรมานคือความชอบของคนดู งั้นมา เดี๋ยวเล่นให้สองเพลง ติดลิขสิทธิ์ช่างมัน ลงทุนเลยนะ ติดลิขสิทธิ์ช่างมันไม่เป็นไร ปีกบักอีก ติดลิขสิทธิ์ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ทำเพื่อวิดีโอ อ่ะนะ อย่างน้อยก็ปิดเทอมแล้ว แต่ขี้เกียจลงอะ แต่ไม่เป็นไร ทำเพื่อวิดีโอ เราต้องมาวอร์มมือกันก่อนด้วยเพลง เพลงอะไรดี ขอสามเพลงแล้วกัน ขอสามเพลงแล้วกัน อืม อ่า เอาเพลงอะไรดี เอาเฮ้ย Undertale อยู่ไหน นี่ไง Undertale หา คิว ที ก่อนแล้วกัน มันน่าจะยากสุดละ คิว ที เนี่ย โอเค setting อะไรเรียบร้อย มา ยากสุดละ คิว ที ว่าแต่ คิว ที อยู่ไหนเนี่ย คิว ที คิว ที คิว ที ไม่ไม่ไม่ คิว ที แม่งอยู่นี่ ช่างเหอะ คิว ที Termination What bro หา คิว ที คิว ที โดนเอาออกแล้วเหรอ คิว ที โดนเอาออกแล้วเหรอ ใช่ปะ เออช่างอะช่างเหอะ แต่ไม่เป็นไรสามเพลงได้ขอเพลงวอร์มมือก่อน อ่ะ วอร์มมือก่อนด้วยเพลงนี้แล้วกัน ลงทุน อ้าว กดไม่ติดเลย อะไรอ่ะ โอ้ กดไม่ติด เฮ้ย กดไม่ติด มือถือก็ไม่ได้เปลี่ยน วอร์มมือก่อน โอ้ย ไม่ถนัดแจ็คโน้ตเลย ไม่ถนัดแจ็คโน้ตเลย ต้องกดสูงๆมันถึงจะติดใช่ไหม แล้วเกลียดมากเลยอาการแหลกเวลาอัดคลิปทีไรแหลกทุกทีมือถือก็ไม่ได้เรื่องเพราะฉะนั้น เอ่อ ยอดวิวหนึ่งพันก็ดีและได้เงินก็ดีแล้ว หรือจะให้อัด Minecraft ก็แล้วแต่นะครับ Minecraft ก็ได้นะ วอร์มมือ โอ้ยกดไม่ติด เกลียดจังเลย อัดคลิปทีไรมันแหลกอะโอ้ยมันกดไม่ติดแย่ อย่างนี้จะไปรอดไหมนะ กดไม่ติดอย่างนี้จะไปรอดไหมเนี่ย Undertale เนี่ย อืมน้องกดแบบขั้นรุนแรง มา มา ความทรมานคือความ ความทรมาน คือสิ่งที่คนดูชอบ ขอเพลงแรกก่อนแล้วกัน ใช่ น่าจะเป็นเพลงนี้ ใช่ปะ ความทรมานคือสิ่งที่คุณผู้ชมชอบ อ่าชิต มาความทรมานคือสิ่งที่คนดูชอบ โอ้ยกดไม่ติดเลยอากาศตดอากาศ เกลียด เกลียดจังเลยกดไม่ติดแล้วก็เกลียดจังเลยแจ็คโนต ตอนไม่อัดที่ไม่เคยเป็น เออ พลาดน้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวโชว์เลยสองร้อย เกลียดจังเลยกดไม่ติด เวลาอัดคลิปที เวลาอัดคลิปทีไรกดไม่ติดทุกทีเฮ้ยกดดิ โอ้โหไม่ต้องกดในระยะสูงมันถึงจะกดติดอ่ะ ตัวกดโดนแชทจังเลยต้องกดสูงๆมันถึงจะกดติด เกลียดจังเลยกดไม่ติด เกลียดจังเลยกดไม่ติด เออ เออความทรมานคือความ ความทรมานคือความชอบของผู้ชม ความทรมานคือความชอบของคนดู ว้า อ่า ช่วยด้วยไปทำคอนเทนต์อะไรอย่างนั้น เออความทรมานคือความชอบของคนดู ช่วยด้วย เออ มาทำอะไรอย่างนี้โอ้ยความทรมานคือความชอบของคนดูก็ โอ้ยมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ยความทรมานคือความชอบของคนดูก็ทำไปก่อน เออ โอ้ยแหลกเหลือเกิน ไม่เป็นไรความทรมานของคนกดคือความชอบของคนดู แค่นั้นจริงๆ โอ้ยเกลียดจังเลยเนี่ยแจ็คเนิร์ดเนี่ย เอ้ยกดแล้วอ่ะ เวลาเวลาอัดคลิปนี่มันแหลกจังเลยเวลาไม่อัดนี่โคตรลื่น โอ้ยกดแล้วไม่ติด อะไรเนี่ยเวลาอัดคลิปนี่กดไม่ติดทำไมเวลาไม่อัดนี่กดติดจังเลย เกลียดเกลียดไม่ติดเออ เออเกลียดจังเลยกดไม่ติด เออ แค่นี้ก็ปวดมือพอแล้วโอ้ย ปวดมือแล้วผมยอม หรือเปล่า เอออย่าสามร้อยนะ แมวสามร้อยแมวแมวแมวสามร้อยแมวแมว สามสิบวิ สามสิบวิ โอ้ แม่ ความทรมานของคนเล่นคือความชอบของคนดู ยอดวิวต่ำขึ้นเหลือเกิน อุ้ย สี่แปด point แน่ ถือว่าคุ้มค่า มา ความทรมานของคนเล่นคือความสุขของคนดู และการติดลิขสิทธิ์ครั้งนี้คือความสุข ไม่ใช่ความสุขของคนเล่น เออ โอ้ shit โอ้ย เลื่อนไม่ไปนะ อ่ะ เมียนมา มานะ เออ เออ มา ทอนรัวมาแล้ว อาชิต เกลียดจังเลย เวลาเล่น สแปม สแปม อืม เกลียดจังเลยเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ด้วย ถ้าคลิปนี้ได้ถึง หนึ่งพัน วิวมันได้เงินก็จริง แต่ถ้ามันติดลิขสิทธิ์ มันไม่ได้เงิน อ้า ชิต คนอื่นเขาถึงหนึ่งล้านกันหมดแล้วแต่เรากาก เราแค่หลักแสน ถึงใช้ auto click ยังไงเราก็กากเหมือนเดิม เออ ปีปูปี โอ้ยแหลก อ้า โอ้ โอ้ โอ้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 ย เกลียดจังเลย โอ้ย ถ้าเขาว่า ถ้าเขาว่ายังไงได้เงิน แม่สมกับเป็นเพลงโก้นปีศาจจริงๆ เกลียดท่องนี้ เออ โอ้ยแหลกแหลกโอ้ยค้างค้าง แหม่เงินก็ไม่มีพอที่จะซื้อมือถือดีๆซะหน่อย ป้าปูปีปีแปปูปีแปปีแปปีแปปาแปปีปูแปปูปีปีแปปูปีแปปีปูปี เออช่วยด้วยเออ ช่วยด้วย เกลียดจังเลย ฝั่งนู้นน่ะท่อนนู้นจะเป็นท่อนที่เกลียดแต่ฝั่งเนี้ยจะเป็นท่อนที่เลิฟ คนเทพคนเทพป่านนี้แต้มตรงนี้เขาไปถึงหลักแสนกันแล้วเรากาก แค่สาธุขอขอว่าพลาดอย่าเกินหนึ่งพันไม่ก็เจ็ดร้อยก็ดีแล้ว เออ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 โอ้ยโอ้ยแหลก ขอร้องอย่าพลาดถึงเจ็ดร้อยอย่าพลาด โอ้ยแหลก เบาๆป้า อย่าพลาดถึงเจ็ดร้อยอย่าพลาดถึงเจ็ดร้อย ก็จะจบเพลงแล้ว ปีเป้ปาปูปีปีเป้ปูปีปีปีปูปี ใกล้ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงเจ็ดร้อยแล้วเนี่ยแหละพลาดเนี่ย เออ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 อืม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  เออโอ้ my god โอ้ โคตรยาก โคตรยาก ความทรมานของคนเล่นคือความสุข คือความ ความเลยนะ ความทรมานของคนเล่น คือความ คือความอะไรนะของคนดู โอ้ย โอ้ย ยังเถื่อน โอ้ย โอ้โอ้ยโอ้ย แม่บอกเลย ถ้าคลิปนี้ดันได้หนึ่งพันวิว แล้ว แล้วผมดันเล่นเพลง Ghost คือคนที่เล่นอันเนี้ย Funky Friday นานจะรู้อย่างเช่นจ้องปริวัติอ่ะ เขาเขารู้ เพลงเนี่ยมันติดลิขสิทธิ์นะอดได้เงิน เขาถึงไม่ยอมเล่นกัน แล้วผมเล่นอ่ะ แล้วถ้าคลิปเนี้ยมันถึงหนึ่งพันวิวก็เท่ากับว่า มันอดได้เงินหนึ่งปกติถ้าทำ YouTube อ่ะ ข้อกำหนดมากฎก็คือ ถ้ามันถึงหนึ่งพันวิวก็อาจจะได้เงินนะ แต่ถ้าติดลิขสิทธิ์ก็เรียบร้อย สาธุ อย่าเกินหนึ่งพันวิวใน ในอันนี้ไม่ก็เกินก็ได้แหละ ไม่เป็นไร ไม่ได้เงินไม่เป็นไร อด ถึงแม้จะอดได้เงินกินหนมก็เหอะ อ่ะ บ๊ายบาย คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ Say